สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าพาเที่ยวเขื่อนสิรินธรเด้อจ้า เป็นการรวมตัวกันเล็กๆของเพื่อนประถมของป้าเอง และระหว่างการเดินทางนั้นกะได้แวะข้างทางเป็นชะนีละจ้า
รถเครื่องฮ้อนแรง สิไปต่อหรือพอส่ำนี้ พักรถ
พักรถแต่บ่พบรักเด้อจ้า ในที่สุดป้าและคณะก็เดินทางมาถึงเขื่อนสิรินธร ยูฮู มาค่ะ เขื่อนสิรินธรป้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ยู
เขื่อนสิรินธรเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียว สร้างปิดกั้นแม่น้ำลำโดมน้อยอยู่จังหวัดอุบลเด้อค่ะ ตอนนี้เขื่อนอยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อนๆคนใดสนใจที่สิมานอนค้างคืน ติดต่อได้ที่การไฟฟ้าเลยเด้อจ้า
สวยงามอร่ามชา
เออกูสิไปยืนหันไทยกูแน่
อืม
ไกลๆนี่ล่ะ
ไผสิถ่ายให้ก็ถ่ายเอาเด้อ
ทอด
อืมอืมอืมแต่ว่ากลัวมันมืดว่ะ อุ้ยเยอะจังเลย มันชื่อปลาอะไร ปลาตะเพียนใช่ไหม ปลาตะเพียนหางแดง
ความสนุกสนานของป้าป้ากลุ่มนี้ก็คือการได้ออกจากบ้านแล้วก็ถ่ายรูปเฮฮาลันลา ถ้าหากพวกป้าผ่านไปหม้องใดส่งเสียงดังก็อย่ารำคาญเด้อจ้า เพราะวัยพวกป้านี่เป็นวัยโสทิ้งแล้วเพิ่นว่า ลูกหลานบ่อยากคบก็ตะคบกันเอาเองเด้อจ้า มาค่ะ ถ้าอยากไปเที่ยวกับป้าวัยรุ่น รุ่นไหนอย่าถาม มาเด้อค่ะ มาค่ะ มาม่วนนำกัน ป้าป้ารุ่นนี้ได้ออกจากบ้านลันลาคือกำไรชีวิตละจ้า ถ่ายรูปเป็นแสน อันใดบ่มักก็ลบออกเนาะ บ่ต้องใส่ฟิล์มดีตรงนี้ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากม่วนกับกลุ่มป้าก็มาเที่ยวนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาแวะชมคลิปเด้อค่ะ ไว้เจอกันตอนกลางคืนเด้อค่ะ เราจะมาแดนซ์กัน <laughs> เห็นป้าแบบนี้ก็ใส่ซับแสงภาษาต่างดาวเด้จ้ะ มาค่ะ บ่แดนซ์ก็ได้ มาเต้นกันค่ะ เต้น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 กันไหมลุงเลยจ้า คืนนี้เราจะมีคาราโอเกะนะคะ เต้นกันยันขาเต้นไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เจอกันคืนนี้ค่ะ
เอาแต่ป้าโอ ไม่หอมมันแข็งสั่ง
เอาไปเอาไปวางไว้ในในหม้อ ข้าวเหนียวก็วางไว้บนหม้อข้าว
กินก่อนไหมกินก่อนไหม เอาไปวางใส่ใน
วางในหม้อหุงข้าวน่ะ เดี๋ยวเอาวางออกข้างนอกนี่วางไว้จากข้าว
ไม่
เอาอย่างนี้วางไว้เลยวางบนหม้อข้าวน่ะเปิดฝาออกแล้วก็วางไว้ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเดี๋ยวมากินอีกไหม กินมันจะกิน
ยกซ้าย ลุกขึ้นแล้วโยกค่ะ ซ้ายโยกค่ะโยกเข้าไปเลย